สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับเอ่อคุณเดือนคือเก่าเด้อค่ะคุณเดือน คุณเดือน Channel คุณเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือกระตาอีกแล้วเด้อค่ะนี่กระตาไปนี่ค่ะสิพาไปเก็บเห็ดค่ะเห็ดก็อยู่บ่ไกลเด้อค่ะอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่นึง เห็ดอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ขึ้นเต็มเลยค่ะเอ่อเห็นมาหลายมือแล้วล่ะว่าสิมาเก็บก็บ่ได้เก็บจักเที่ยมื้อนี้ก็เลยสิไปเก็บแล้วค่ะ เห็ดเนยค่ะเห็ดเนยขึ้นเต็มใต้ต้นไม้นึงอะนะทางหน้าบ้านนั่นนะไหมค่ะเอ่อ Pa Duern สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเห็ดกันว่าเอ่อ เอ่อเห็ดเนยเป็นยังไง ค่ะอยู่หน้าบ้านนี่ Pa Duern สิพาไปเบิ่งไปค่ะไปนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบ้านของคุณเดือนอยู่ค่ะหน้าบ้านนี่ค่ะนี่แล้วก็นี่ก็เห็ดค่ะนี่เบิ่งดูค่ะนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ใต้ต้นไม้นี่หลายหลายนี่ค่ะนี่นี่ เห็ดเนยค่ะคุณนะ ขึ้นเต็มนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณนะ เบิ่งดูค่ะคุณนะ เบิ่งดูคุณนะคุณ อืม กำลังออกกันอยู่ค่ะนี่คุณนะ คุณ เต็มเลยล่ะค่ะนี่ เห็ดเนยทั้งนั้นเลย เบิ่งดูค่ะนี่เบิ่งดูค่ะนี่คุณคุณนะ สิเก็บเอาไปเบิดนี่แหละค่ะมื้อนี้ ขึ้นกับหมงจังสียังสิบ่เก็บเนาะหลายปานนี้แหมโอ้ยเบิ่งดูนี่ กำลังขึ้นอ่อนจุปุจิปิอยู่เด้อค่ะนี่เฮียเฮีย โอ้เบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะเบิ่งคะแนนเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่มาอ่อนซ้อนน้ำกันได้เด้อค่ะพุ่นน่ะน้อยๆก็กะมีเด้อค่ะน้อยๆกำลังออกกะมีนี่จังซี่นี่เบิ่งเด้อค่ะนี่นี่ อืม น่ะ หลายแท้ๆเลยค่ะนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยพี่พี่ค่ะพี่พี่ พุ่นน่ะ เห็ดเนยค่ะ หลายค่ะ จะมาเก็บเห็ดเนยหน้าบ้านเจ้าของมื้อเนี่ย หลายปานนี้เป็นยังสิบ่เก็บเนาะค่ะเนาะไปในป่าก็ยังเก็บได้เนาะไปในป่าก็ยังไปอันนี้อยู่กับบ้านเป็นยังสิบ่เก็บเนาะเก็บเอาโลดแล้วเนาะค่ะนี่โอ้ยมาค่ะมาเก็บเห็ดนำกันค่ะ เห็ดหลายหลายเด้อค่ะมาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมขาเบิ่งดูค่ะเนี่ยอยู่กับหน้าบ้านเจ้าของอยู่โอ้ยหลายปานนี้แหมพุ่นน่ะ เก็บเอาเก็บเอาอยู่เด้อค่ะนี่ท่านผู้ชมค่ะพุ่นน่ะ โอ้ยจังแมนพุ่น ดอกอ่อนๆอยู่ค่ะนี่ออกดอกอ่อนๆดอกน้อยๆเด้อค่ะนี่นี่ นี่ เห็ดเนยค่ะ เก็บสะกอนเนาะก็หนาวกับลังมาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนาวมาแล้วเนี่ยเขาสิซ้ำตาย แล้วเขาก็สิเสียคือกันก็จักสิเอาถิ่มไว้เห็นอย่างเนาะเขาก็เก็บเอาซะตัวเนาะ <laughs> อยู่กับบ้านเจ้าของแม่เนาะ คันอยู่ในป่าก็ยังว่าเด้ ไปหาบ่เจออันนี้ยังว่าอยู่น้ำบ้านเจ้าของเรื่องยังสิบ่เอา <laughs> เอาโหลดละเนาะ เห็ดนี่ก็ได้ขึ้นกับบ้านวันนี้ไหมอืมจังแมน นะ มาค่ะ ไปค่ะ Pa Duern จะพาไปเบิงที่เก็บให้เบิงเด้อค่ะเด้อมาเบิงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเบิงดูค่ะนี่ก็แม่นค่ะนี่คุณนะหัว วางไว้นี่ก่อน วางไว้กับมีดนี่ล่ะ นี่ค่ะคุณนะ อืม คุณนะ เบิ่งดูค่ะคุณนะเห็ดเนยด้วยค่ะนี่ เห็ดเนยค่ะ คุณนะ โอ้ยเบิ่งแน่หัว ถอนโลดแล้วเนาะ คุณนะดอกใหญ่ๆอันนี้ก็ได้คุณนะเบิ่งดูค่ะหัว อืม คุณนะค่ะ หัว โอ้ยหลายค่ะค่ะ นี่ มื้อนี้ได้เก็บเห็ด กับบ้านเจ้าของได้นี่ <laughs> เพราะป่านมาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ไว้นี่ก่อนค่ะเดี๋ยวสิเก็บใส่กระตา ค่ะนี่ค่ะ เพียเบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมขาพุ่นนะป๊าดพุ่นนะพุ่นนะเพื่อ เห็ดเนยค่ะพุ่นนะ พุ่น มันหลุ่นน้ำกันมาเด้อป๊าดเบิ่งดูพุ่นนะ ป๊าดได้หลายค่ะขนาดมื้อนี้ท่านผู้ชมค่ะพุ่นนะเบิ่งเด้อค่ะพุ่นนะพุ่น เห็ด เห็ดเนยทั้งนั้นเลยนี่ค่ะนี่ นี่ เดี๋ยวอันนี้อีกอันอีกอันนึงอีกดอกนึงค่ะ นี่ ป๊าดพุ่นนะกองไว้อยู่ก่อน ทั้งนี้ค่ะมาทั้งนี้ปัตตานี ทั้งนี้ค่ะปัตตานีทั้งนี้เนาะพุ่นนี่โอ้ยเบิ่งดูค่ะพุ่นนะ โอ้ โอ้ย เห็ดเนยค่ะ กองอยู่ ขึ้นอยู่กับหน้าบ้านเจ้าของ เห็ดอันนี้กินแซ่บเด้ค่ะนี่นี่ นี่ค่ะ หลายคักมือนี่ หน่วยหน่อยก็มีค่ะหน่วยหน่อยๆกำลังขึ้นกันจุ่มก็มีแต่ก็ต้องเก็บเขาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคันบ่เก็บนี่เขาหนาวแล้วเขาบ่เขาบ่ใหญ่แล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็น้อยโพดเนาะ <laughs> แต่ก็เก็บเก็บแล้วก็เก็บแล้วล่ะค่ะ เขาหนาวหนาวมาแล้วค่ะเขาก็จิซ้ำตายวันนี้เขาก็จะบ่บ่ใหญ่แล้วล่ะค่ะเฮ็ดนี่ก็ได้ ก็จิ ไหวจังสี่ก็จะถิ่มซื่อๆ แต่ เอ่อเดือนจิเก็บ ไปน้ำล่ะค่ะนี่ เบิ่งเด้อค่ะนี่ อืม เฮีย โอ้ ค่ะคุณเนี่ย คุณน่ะ เที่ยค่ะเบิ่งดูค่ะคุณน่ะ กองอยู่นี่ กองหนึ่งค่ะ นี่อีกกองหนึ่งพี่เนี่ยเพีย เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวสิเก็บใส่กระตาเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะนี่อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้ยมึงดูค่ะนี่ อ่อนจุมุจิมิอยู่ค่ะนี่ ทั้งนี้ก็มีค่ะทั้งนี้ก็อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ท่านผู้ชมค่ะโอ้ยอ่อนซ้อนน้ำกันบ่ค่ะนี่มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อค่ะเห็ดกับบ้านเจ้าของ เพราะป่านปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะนี่ เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะนี่เบิ่งเด้เบิ่งเด้ค่ะ เบิ่งเอาเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวสิเก็บใส่กระตาเนาะ ฮะ นี่ค่ะ ทั้งนี้ก็มีอีกค่ะ ลองมามาลุ้นกันอีกค่ะ นี่ค่ะนี่ ว้ายเบิ่งดูค่ะนี่ คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็อีกสองดอกค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยเบิ่งดูคุณผู้ชมค่ะ ได้เห็ดแกงอีกแล้วมื้อนี้ได้เห็ดไปแกงอีกแล้วเนาะ แกงใส่ผักอีตู ผักอีตูเด้อค่ะแล้วก็ เออ น้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยสด แซ่บขนาดเด้อค่ะนี่เด้ออาสิบอกไข่ มีอีกบ่เนาะทางนี้เบิ่งไว้ก่อนค่ะ มีอยู่ค่ะ เก็บเห็ดใส่กระตาแล้วล่ะค่ะได้หลายเติบอยู่มื้อนี้อยู่กับบ้านก็คือกะก็ได้หลายเติบอยู่เด้อในมื้อนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทูอยู่บ้านสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อบ่ว่าที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ประเทศใดก็ตามเด้อค่ะเด้อ เอ่อที่เขามารับชมคุณเดือนมื้อนี้ ขอให้สุผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ ได้มานั่งเก็บเห็ด น้ำคุณเดือนได้เด้อมาเบิ่งมาชมขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมคุณเดือนเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคน พี่น้องจ๋า เบิ่งดูค่ะนี่ ได้ว่าตั้งหลายเห็ดกระไดเบิ่งดูค่ะนี่ โอ้ยมื้อนี้ บ่ต้องไปหาไก่เลยค่ะมื้อนี้ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่กับบ้านค่ะ <laughs> แดดก็ออกมื้อนี้แดดอากาศดีดีมื้อนี้แดดออกซุมื้อเราอากาศบ่ดีค่ะบ่มีแดด มื้อนี้ก็พอมีแดดเด้ ก็เลย ออกมานั่ง ตากแดดได้จักหน่อยเนาะบ่ได้ตากแดดหรอกนี่ก็ได้นี่ก็ห่มไม้เพิ่น ก็เลยบ่ค่อยถือแดดนะปีนี้ก็ได้อีกจักพักนึงก็เดือนหน้าอาทิตย์หน้านี่ก็บ่มีแดดแล้วค่ะต่อไปนี้ก็จะแดดน้อยลงอยู่เมืองนอกเนาะก็จะเป็นหน้าหนาวเพราะหน้าหนาวเข้ามากะบ่ค่อยมีแดดแล้วค่ะก็จะเป็นอากาศครึ้มอยู่ตลอดเวลาล่ะค่ะ มื้อนี้ก็โชคดีแล้วล่ะมีแดดค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมเด้อค่ะเด้อยังไงก็อย่าลืมติดตามคุณเดือนในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณเดือนได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเห็ดร่มที่เมื่อก่อนนี่ ถ่ายไว้ตอนเขายังน้อยๆอยู่ตอนนี้เขาใหญ่แล้วค่ะเบิ่งดูงามงามเบิ่งเด้อค่ะเพียอุ้ยหลายค่ะบัดตนี้ขึ้นหลายแฮงเบิ่งเด้อค่ะคุณน่ะเบิ่งเด้อค่ะคุณน่ะเพื่อ คุณ ฮะมาหน่อยเจ้าของ <laughs> นี่ค่ะคุณเดือนจะพามาเบิ่งค่ะหลายหลายเห็ดร่มค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะเพีย เพีย เบิ่งเด้อค่ะคุณน่ะเพื่อ อืม เบิ่งค่ะเพียเบิ่งเบิ่งคุณน่ะ เห็ดร่มทั้งนั้นเลยเด้อค่ะนี่ เพีย ดอกกำลัง เอ่อ นั่นเลยค่ะนี่ โอ้ยเบิ่งค่ะนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ค่ะพี่พี่เบิ่งเด้อค่ะตามมาค่ะตามมาพี่